สวัสดีค่ะ อาจารย์เนเองค่ะ เคยไหมคะที่คิดว่าเรามีไอเดียดีๆ อยากจะทำคลิปออนไลน์เอาไว้สอนนักศึกษาหรือกระทั่งทำเป็นคอนเทนต์เองก็ตาม แต่ก็ประสบปัญหาเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนสคริปต์ทำยังไง พออยู่หน้ากล้องเขินหน้ากล้องอีกนะคะ แล้วยังปัญหาเรื่องการตัดต่ออีกค่ะ โอ้สารพันภาระนะคะ ดังนั้นใครที่คิดจะริเริ่มอยากจะทำคลิปออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปออนไลน์ในสื่อโซเชียลต่างๆ หรือส่งไปให้นักศึกษาดูค่ะ วันนี้อาจารย์เดจะมาแนะนำด้วย เอ ไอ แก๊งเลยนะคะ สาม ตัวด้วยกันค่ะ ในการทำคลิปให้มันง่ายๆ เสร็จได้ภายในหลักนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีความรู้ด้านการเขียนสคริปต์ การทำวิดีโอและการตัดต่อเลยค่ะ เราทำกันแบบง่ายๆ ใช้ได้เลยค่ะ อาจารย์เนเข้าใจทุกคนดีค่ะ โดยทั่วไปการทำวิดีโอครั้งหนึ่งๆนะคะ ใช้ทั้งเรื่องของกำลังใจนะ ทักษะต่างๆ ทั้งอัดวิดีโอแล้วก็ตัดต่อค่ะ อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระทุกคนค่ะ ด้วยการแนะนำนะคะ เอ ไอ แก๊งนะคะ สาม ตัวเข้ามาช่วยกันในการทำให้การทำวิดีโอเราเนี่ยเป็นเรื่องที่แบ่งเบาสบายมากขึ้นค่ะ ก่อนไปถึงตรงนั้นเช่นเดิมค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกค่ะ อาจารย์เน ANOTHAI สอนวิชาการตลาดอยู่ที่มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ แล้วก็ทำคลิปเรื่องของการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการตลาดการวิจัยการสอนการสื่อสารค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์วิดีโอคลิปชุดนี้ให้หน่อย กดแชร์ไปให้มองเห็นกันได้มากขึ้น และที่สำคัญขอเหมือนทุกทีเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามพร้อมสั่นกระดิ่งค่ะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ให้เราเป็นคนที่รู้จักกันมากขึ้น ไม่ใช่แค่มาเจอแล้วก็จากไปค่ะ วันนี้เราจะทำวิดีโออย่างง่ายด้วย สาม สหาย เอ ไอ ค่ะ ประกอบด้วยการร่างสคริปต์นะคะ เพื่อทำให้เรามีเนื้อหาในการที่ประกอบคลิปนะคะ นั่นคือเราจะใช้ Generative เอ ไอ ตัวที่นิยมคือ Gemini ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ พระเอกของงานนี้เลยค่ะ จะช่วยในการทำอวตารค่ะ ทำให้เราไม่ต้องออกหน้ากล้องเองนะคะ แต่ก็สามารถมีตัวเราพูดอยู่ในคลิปได้ นั่นคือพระเอกของวันนี้ค่ะ DupDub เอ ไอ ค่ะ เพื่อนำทุกอย่างมารวมกันแล้วสร้างเป็นคุณครู เอ ไอ นะคะ ด้วย Talking Avatar ค่ะ และหลังจากนั้นเราจะไปตัดต่ออย่างง่ายๆแบบ beginner กันเลยนะคะ ด้วย Canva เอ ไอ ค่ะ เป็นเครื่องมือที่ครูและอาจารย์นิยมใช้กันอยู่แล้วค่ะ ก่อนจะไปถึง Generative เอ ไอ นะคะ อาจารย์เนแนะนำให้รู้จักการเขียนพร้อมก่อนนะคะ คลิปนี้อาจารย์เนจะทำเป็นคลิปสอนจริยธรรมการวิจัยค่ะ ซึ่งแน่นอนนักศึกษาเดี๋ยวนี้ใช้ เอ ไอ ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเราต้องมีคลิปมาคอยเตือนนักศึกษานะคะ ตัวเองไม่อยากจะอัดหน้ากล้องนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือมาช่วย ก่อนอื่นต้องแนะนำให้รู้จัก prompt ก่อนนะคะ สำหรับ Generative เอ ไอ ใช้ Pass Prompt ค่ะ เป็น prompt ห้าท่อน นะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เนจะทิ้ง prompt ไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่วงเล็บให้ด้วยสำหรับคนที่เอา prompt ไปใช้ก็แค่ไปแก้คำในวงเล็บเท่านั้นเองค่ะ โดยที่ให้ เอ ไอ สวมบทบาทเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่จะสอน แล้วก็บวกกับชำนาญการผลิตสื่อและสคริปต์นะคะ กลุ่มเป้าหมายเราก็ใส่ไปเองได้ค่ะ อย่างที่นี้อาจารย์เนเป็นนักศึกษาระดับปริญญาโทนะคะคำสั่งคือขอให้สร้างสคริปต์สำหรับการสอนค่ะ สี่สิบห้า วินาทีพอแล้ว แล้วก็โครงร่างสไลด์ ซึ่งเดี๋ยวจะไปทำใน Canva นะคะ เอาแค่หนึ่งสไลด์พอแล้วล่ะค่ะ โทนน้ำเสียงทุกคนก็ไปเลือกได้ เดี๋ยวอาจารย์เนจะวงเล็บไปให้สำหรับอาจารย์เนเลือกแบบให้ความรู้และให้กำลังใจ ให้พูดง่ายๆ ไม่ต้องซับซ้อนเลยให้เข้าใจง่ายเลยค่ะ แล้วก็อาจารย์เนก็ให้เนื้อหาไว้สักนิดนึงในส่วนของ A คือ step นะคะ ให้เป็น สาม ส่วนนะคะ ตาม framework สาม ซี ให้จดจำกันง่ายๆเลย นั่นคือเราจะต้องควบคุมการทำงานของ เอ ไอ ให้ทำเฉพาะเรื่องที่เก่ง ตรวจสอบอยู่เสมอด้วยเช็ค แล้วเครดิตคืออ้างอิงกระบวนการใช้ เอ ไอ ว่าเราใช้ เอ ไอ อย่างไร เอาให้ถูกต้องถูกจริยธรรมค่ะ นั่นคือ Control เช็ค และเครดิตค่ะ จาก prompt เมื่อกี้นะคะ จะมาที่step แรกค่ะ การใช้ Generative เอ ไอ ก็ใช้ Gemini สองจุดห้า Pro ค่ะ แล้วแปะ Pass Prompt ไปเลยนะคะ ก็ Copy แล้วไปแก้ไข prompt แล้วแปะได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้น Gemini สองจุดห้า Pro ก็จะเริ่มทำงาน อันนี้เป็นเอ่อ Gemini ที่มีการคิดแล้วเขียนเพื่อให้คิดออกมาให้ได้สคริปต์ที่เหมาะกับอาจารย์เนแล้วก็ตัวสไลด์โครงร่างสไลด์ใน Canva หนึ่ง สไลด์เท่านั้นเอง ดังนั้นทั้งหมดใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็จะได้ผลออกมา เป็นสคริปต์ง่ายๆเลยค่ะทุกคน อยู่ในครึ่งหน้ากระดาษเท่านั้นเอง จากข้อมูลส่วนนี้ค่ะ เป็นส่วนที่เป็นโครงร่างสไลด์ของ Canva ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เนไปทำต่อใน Canva ค่ะ มาดูการสมัคร DupDub กันก่อนค่ะ นี่นะคะ อาจารย์เนก็คีย์ DupDub นะคะ ไปที่ Google แล้วมันก็จะขึ้น DupDub เอ ไอ Tools ก็สมัครนะคะ sign up ด้วย Google นะ นั่นคือใช้ Gmail ง่ายที่สุดเลยอาจารย์เนก็เลือกค่ะนะคะ แล้วนี่คือเมนูของ DupDub ที่มีไม่ว่าจะเป็นการถอด transcribe นะคะ ถอดบทด้วย เอ ไอ การเขียนด้วย เอ ไอ การใช้เสียงของ เอ ไอ นะคะ แล้วก็การโคลนเสียงเราด้วย เอ ไอ ตัดต่อวิดีโอด้วย เอ ไอ ค่ะ โอ้ มีเมนูเยอะมากเลยค่ะ แต่สิ่งที่อาจารย์เนชอบคือเมนูมันเรียบง่าย มันรวมอยู่ในหน้า home เนี่ยค่ะ ทุกคนจะเห็นทั้งหมด แล้วก็ที่ฮอตอยู่ตอนนี้ฮอตมาก ๆ เลยคือ เอ ไอ Avatar ตัวเนี้ยค่ะ เอ ไอ Avatar นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เนจะลองใช้เมนูนี้กับพวกเราค่ะ มาดูว่ามาทำแล้วเป็นยังไงบ้างสนนราคาตัวนี้นะคะ DupDub นะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เนจะทิ้งลิงก์แล้วก็ส่วนลดไว้ให้ค่ะนะก็คือว่าของฟรีจะได้แค่ สิบ เครดิตเท่านั้น ตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้เครดิตที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อทำวิดีโอได้มากขึ้นนะคะ ก็ซื้อแบบ Personal ได้ค่ะ ซึ่งไม่แพงเลยนะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ด เหรียญต่อเดือน นั่นคือประมาณ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็ ได้ส่วนลดด้วย ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์เนทิ้งลิงก์ส่วนลดไว้ให้ค่ะ แค่ สิบ กว่าเหรียญเองไม่ว่าจะเป็น annually หรือ monthly เองก็ตามนะ ซึ่งได้มากถึง ร้อยห้าสิบ เครดิตต่อเดือนนะคะทำ voice over ได้ถึง ร้อยยี่สิบห้า นาทีนะคะ นั่นคือ สอง ชั่วโมงเลยนะทุกคน เอ ไอ Avatar ทำได้ถึง สิบสอง นาทีนะคะ แล้วก็ถอด transcript ได้ ร้อยยี่สิบห้า นาที นั่นคือ สอง ชั่วโมงเช่นเดียวกัน สามารถเอาไปใช้ในการค้าได้เลยนะคะ อย่างเช่นเอาไปรีวิวผลิตภัณฑ์ เอาไปอะไรทำได้เลย ทำโคลนเสียงตัวเองได้ สาม เสียง มีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ลองไปดูราคาดู สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ คือรูปภาพของเราค่ะ เพื่อที่ทำให้สร้างตัวเราให้เป็นอวตารที่พูดได้ค่ะ แล้วก็เลือกตรง เอ ไอ Avatar นะคะ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ค่ะ เสร็จแล้วจะเข้ามาที่เมนูนี้นะคะ เขาก็จะให้เลือกระหว่างอัปโหลดรูปเรานะคะที่เห็นหน้าหรืออัปโหลดรูปสัตว์ค่ะ Animal Photo ซึ่งน่ารักมากนะคะ DupDub มีให้อัปโหลดรูปสัตว์ด้วย ให้สัตว์มันพูดได้ด้วย ซึ่งอาจารย์เนจะเลือกอัปโหลดรูปตัวเองค่ะที่มีหน้า ต้องบอกทุกคนนะคะ ขอให้อัปโหลดรูปที่แบบเห็นหน้าเราเต็มๆ เห็นแก้ม เห็นคาง แล้วก็เห็นฟันด้วย เป็นรูปยิ้มนี่ยิ่งดีเลยค่ะ เพราะปากเราจะได้ขยับได้ไงคะ ดังนั้นเลือกรูปนะคะ อาจารย์เนก็เลือกรูปที่เป็นโปรไฟล์อาจารย์เนละกันใน Facebook นะ ก็จะเป็นรูปใส่ชุดสีแดงนะคะ รูปนั้นก็จะกอดอกแล้วก็ยิ้มนะคะ ก็เห็นหน้าเห็นคางเห็นปากค่ะ สำคัญมากๆ ปากเนี่ยสำคัญ เพราะจะเป็นรูปที่ต้องขยับ พอเลือกเสร็จแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปเลยค่ะทุกคน อ่า อัปโหลดขึ้น DupDub ไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือการอัปโหลดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วอาจารย์เนจะเลือกอัปโหลดเสียงค่ะ ซึ่งทุกคนสามารถเลือกอัปโหลดเสียงก็ได้ หรือจะเลือก Record ก็ได้ค่ะ แต่อาจารย์เนเลือกอัปโหลดเสียงค่ะนะ ซึ่งมีเสียงที่อาจารย์เนพูดตามสคริปต์ของ Gemini ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อัปโหลดขึ้นไปค่ะ ซึ่งเขากำหนดเลยค่ะว่าได้มากถึง สาม นาทีค่ะ นี่นะคะ นี่คือเสียงที่อัปโหลดไปค่ะ หลักการจริยธรรม อันนี้ตามที่ Gemini เขียนเลย อาจารย์ก็อ่านแล้วอัปโหลด ทุกคนยังมีทางเลือกนะคะ กด Record จากที่นี่ก็ได้ ซึ่งไฟล์เสียงจะอยู่ในนี้เลยนะคะ เราลองกด Play ดูได้ เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ทุกคนทำก็คือแค่ว่าไปกด Generate Talking Avatar ค่ะ เพื่อทำให้รูปอาจารย์เนะที่โหลดไปเนี่ยสามารถพูดได้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วมันจะกลับมาที่หน้านี้เลยนะคะ หน้า My Avatar ค่ะ ตอนนี้เขากำลังทำ process ซึ่งเขาบอกว่าใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบ นาทีค่ะนะ process นี้ก็จะเสร็จสิ้น อันนี้ สิบ นาทีผ่านไปค่ะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ก็จะมีเสียงอาจารย์นี้พูดออกมาค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคน การใช้ เอ ไอ ช่วยทำวิจัยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ แต่จะใช้อย่างไรให้ถูกต้องและมีจริยธรรม วันนี้อาจารย์เนมีหลักการให้จำง่ายๆเลยค่ะ ที่เรียกว่า สาม ซี มาฝากกันค่ะ น่ารักดีนะคะนะเขาก็จะพูดไปจนจบเลยค่ะนะดังนั้นอาจารย์จะได้วิดีโอละ อาจารย์ก็จะ rename มันค่ะ เพื่อให้จำได้ rename แล้วเดี๋ยวจะดาวน์โหลดมันออกมา ก็ตั้งชื่อเลยค่ะว่านี่คืออาจารย์เนพูดในเรื่องหลักการ สาม ซี โดยใส่ชุดสีแดงนะ จะได้จำได้ว่าใช้อวตารตัวนี้ เพราะว่าจริงๆมีทำไว้หลายตัว บางตัวก็เป็นการ์ตูนค่ะทุกคน ทุกคนไปลองเล่นได้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะต้องใช้เครดิตค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อนะคะ ก็แนะนำให้ดูวิดีโอนี้ก่อนว่าเราชอบหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเพิ่งเริ่มสมัครจะได้อยู่แค่ สิบ เครดิต แต่ว่าอันเนี้ยมันต้องมีใช้อย่างน้อยก็สัก สิบ กว่าเครดิตละ นี่ค่ะอาจารย์นี้ดาวน์โหลดเก็บไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาที่ Canva กันค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ อาจารย์นี้ทำสไลด์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สไลด์นี้ก็ Gemini ออกแบบให้เราแค่มาแปะใน Canva เท่านั้นเอง สิ่งที่อาจารย์เนทำต่อไปค่ะ ก็ดาวน์โหลดเอาวิดีโอตัวเองเข้ามาสิคะจะรออะไรนะคะ ก็เอาวิดีโอตัวนี้ละค่ะ เอาเข้ามาได้เลย แล้วเดี๋ยวจัดหน้าใหม่สักนิดหนึ่งนะคะ เราก็ใช้วิธีการกดอัปโหลดค่ะนะคะ เครื่องหมายอัปโหลดตรงนี้นะคะ แล้วก็อัปโหลดเอาวิดีโอเราเข้ามา เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน การใช้ เอ ไอ ช่วยทำวิจัยเป็นเครื่องมือที่
ถ้าเกิดเราใช้ Pro นะคะ เราสามารถใช้เมนูนี้ได้ค่ะ Background Remover ค่ะ นี่ก็สลาย Background ทิ้งเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีการขยับปรับแต่งใน Canva นะคะ เพื่อทำให้ตัวอาจารย์เนอยู่ด้านซ้ายมือนะ แล้วก็ประกอบประกอบกับ สาม ซี นะที่เป็นแอนิเมชัน แล้วเนื่องจากตอน Canva ถ้าเราเลือกดีไซน์ให้เป็นวิดีโอ เราจะเห็นนะคะว่า Animate ต่างๆเราสามารถเลื่อน
แต่จะใช้อย่างไรให้ถูกต้องและมีจริยธรรม วันนี้อาจารย์เนมีหลักการให้จำง่ายๆเลยค่ะ ที่เรียกว่า สาม ซี มาฝากกันค่ะ C แรกค่ะ คือ Control เราต้องเป็นผู้ควบคุมไม่ใช่เอไอควบคุมหรือทำงานด้วยตนเอง
เลื่อนให้ซิงก์กับเสียงได้เลยนะคะ พอ C ต่อไปค่ะ
C ที่สองคือ Check
อ่าเราก็เลื่อน Animate ให้มันตรงกับเสียง
ข้อมูลจาก เอ ไอ อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือ
นะคะ ซึ่งอันนี้ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ เราก็แค่ไปที่กล่องนะคะ เราคลิก Animate ตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถทำให้ Canva มัน Animate ไปตรงกับเสียงอาจารย์เนได้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ พอเราทำเสร็จหมดทุกอย่าง อาจารย์เนทำทั้งสามกล่องเสร็จแล้วค่ะนะคะ สิ่งที่ง่ายๆหลังจากนั้นนะคะ เราก็แค่กดแชร์ค่ะนะคะ เราก็เลือกให้ดาวน์โหลดนะคะ เลือกให้เป็น เอ็ม พี โฟร์ ค่ะ คือถ้าเราเลือก template ของตัวนี้ตั้งแต่ต้นนะคะ ให้เป็นวิดีโออยู่แล้ว เขาก็จะตั้ง default ให้เป็น เอ็ม พี โฟร์ เลยค่ะ แค่เลือกความละเอียดที่เราต้องการ แล้วก็กดนะคะ start download ได้เลยค่ะ เราก็จะได้วิดีโอที่เราทำเสร็จแล้ว ผ่าน เอ ไอ ทั้ง สาม ตัวค่ะ สรุปค่ะ การทำวิดีโอด้วย เอ ไอ สาม ตัว ซึ่งพระเอกในวันนี้คือ DupDub เอ ไอ ค่ะ เพราะว่าทำให้อาจารย์เนถึงแม้ไม่ต้องอัดหน้ากล้องก็สามารถพูดออกมาได้นะคะ ข้อดีคืออะไรนะคะ ข้อดีและจุดเด่นคือใช้อวตารได้หลาย ๆ แบบ ซึ่งจะใช้ตัวเราเองได้ หรือจะขณะเดียวกันเขามีอวตารอื่น ๆ ให้เลือกด้วย ซึ่งสามารถเน้นการพูด เน้นการขยับ เน้นการออกท่าทางได้ นั่นคือนอกจาก Talking Avatar ก็มี Motion มี Gesture Avatar ให้ใช้ด้วย แล้วก็นอกจากนี้เราสามารถโหลดเสียงตัวเราได้ โคลนเสียงตัวเราขึ้นมาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราพูดไม่เก่ง แต่เราอยากใช้เสียงสำเนียงเราอยู่ เขามีนะคะ voice cloning ให้ด้วยนะ แต่อันนี้ก็ต้องเสียเครดิตเพิ่ม หรือเราจะเรียกเสียงคนอื่นมาก็ได้นะ มีเสียงให้เลือกอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็รองรับภาษาไทย ข้อดีคือมันทำง่ายทำเร็วอะค่ะ อย่างเมื่อกี้อาจารย์นี้ดาวน์โหลดไปเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเสร็จละนะเป็นหลักนาทีเราก็ได้ตัวเราออกมาพูดละนะคะ ดังนั้นก็จุดเด่นก็คือเหมาะนะคะเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองขัดเขินที่จะอยู่หน้ากล้องค่ะส่วนเรื่องสคริปต์อาจารย์ได้ช่วยตัดปัญหาให้แล้วด้วย generative เอ ไอ เรื่องการตัดต่อถ้าเรามีเครดิตนะคะ ใน DupDub นี่ตัดต่อเองได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ถนัดก็มาที่ Canva ก็ได้ค่ะ นั่นเป็นเครื่องมือถนัดของพวกเรากันอยู่แล้ว ข้อเสียนะคะคืออยากจะใช้ตัวนี้นะคะของฟรีนะคะได้แค่ สิบ เครดิตเท่านั้น เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการทำวิดีโอง่ายๆด้วย สาม สหาย เอ ไอ นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่คิดเป็นจะทำเริ่มต้นทำวิดีโอ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง แล้วรู้สึกว่าต้องใช้หลายทักษะเหลือเกิน อาจารย์เนว่าลองค่ะ ลองเอา เอ ไอ มาช่วยแบ่งเบาภาระเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานเขียน งานพูดหน้ากล้องนะคะ รวมถึงงานตัดต่อ โอ้โห อาจารย์เนให้ไว้วันนี้ สาม เอ ไอ รวมกันเลยค่ะ เป็นส่วนผสมที่กลมกล่อม แล้วก็แนะนำแนะนำ เอ ไอ ที่ใช้สำหรับการสร้างอวตารไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือเอาอวตารคนอื่นมาใช้ ก็สามารถทำได้นะคะ ดังนั้นไม่ต้องไม่ต้องออกหน้ากล้องเลย อาจารย์นี้เห็นคลิปของลูกศิษย์หลายคน เขาก็ใช้ เอ ไอ อวตารมาพูด ก็รู้สึกว่าน่ารักน่าสนใจนะคะ ทุกคนก็รู้นะคะว่าเป็นตัวแทนของเขา มันก็ได้ความน่าสนใจขึ้นมาอีกหนึ่งระดับค่ะ น่าดึงดูดนะคะ น่าติดตาม เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ เช่นเดิม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แล้วพวกเรามีประสบการณ์ในการใช้อวตารยังไง ช่วยบอกอาจารย์นี้หน่อยค่ะ อยากรู้ อยากรู้แล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ